อุตส่าห์เนียน เนียนเหรอ เนียนเหรอ เรียบร้อย Thunderclap เรียบร้อยตาย โอเค เรียบร้อย โอเค เฮ้ยเซิร์ฟนี้บวกว่ะ เฮ้ยพี เอาว่ะ โคตรมัน โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ผม Shiro Kung ก็จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้ครับนะ ใครที่เข้าหน่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ผมหน่อยนะ ขอบคุณมากๆนะครับนะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ใจเลยทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องใจเลยทุกครั้งที่เจอกับไม่ใช่ละ อ่ะก็วันนี้นะครับนะ จะเอาดาบที่ใครๆก็น่าจะรู้ดีว่าสามดาบเป็นดาบที่ถูกลืม แล้วไม่ไม่มีคนเล่นไปแล้วนะครับนะ ก็วันนี้จะเอามันกลับมาเล่นเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน buff มาใหม่นะครับนะสามดาบมัน buff มาใหม่ skill X เนี่ยใหญ่แล้วก็ไวขึ้นนะครับนะเพิ่ม damage skill X มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะก็ตามนี้นะครับนะอ่ามันเพิ่มไอ้นี่มานะครับนะเพิ่มให้ skill X เนี่ยไวนะครับนะแล้วก็ hitbox ใหญ่ขึ้นนะครับเพิ่ม damage ด้วย <coughs> นะครับอ่าเดี๋ยวนี้จะเอาสามดาบนะครับกลับไปเล่นให้ทุกคนดูกันเนาะดาบที่ทุกคนคิดถึงนะครับนะเออเป็นสามดาบแบบว่าตกยุคมาหลายอัปเดตแล้วนะครับก็ไม่ไม่มีคนเล่นเลยดีกว่านะครับนะเป็นดาบที่แบบถูกลืมไปตั้งนานแล้ว แต่ก็แบบพอยังมีคนหลงเหลือที่แบบเล่นอยู่บ้างเอาไว้ฟาร์มไว้อย่างเงี้ยสะสมบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับว่ากันตามตรงเลยนะสามดาบเนี่ยนะครับเป็นดาบที่แบบว่า ไม่มีคนเล่นมาตั้งแต่อัปเดตที่แบบว่ามันเพิ่มอะไรอะหนวดดำมาละนะครับ ตั้งแต่แบบมีหนวดดำมีผลสั่นตื่นอะไรเนี้ยมันก็ไม่มีคนเล่นละ
ใช่ ตั้งแต่ผล Awake มา ตั้งแต่ผล Awake เซตแรกมาก็
ไม่มีเลยใช่
ไม่มี
เพราะว่าตั้งแต่ผลเวเซตแรกมาก็ไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ก็มันก็เลยเป็นดาบที่แบบว่าถูกลืมไปแล้วนะครับนะเนิ่นนานเลยนะครับนะ คือไม่ไม่ว่าแอดมินจะ buff แล้ว buff อีกก็มันก็ไม่ฮิตเท่าตอนนี้อยู่ดีนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งโพมีทั้งโอ้โหดาบอะไรใหม่ๆเยอะแยะนะครับนะต่อให้แอดมินจะ buff ยังไงก็ก็ถูกลืมอยู่ดีนะครับสงสารมากสามดาบ นะครับแต่เป็นดาบที่เราสงสารมากๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะเอาสามดาบไปเล่นนะครับนะก็ถามว่าใครที่อยากทำสามดาบเนี่ยผมแนะนำไหมก็ทำเก็บไว้สะสมไว้ก็ได้นะเก็บสะสมเก็บไว้ฟาร์มก็ได้นะมันพอได้นะครับนะแต่ว่าถ้าไว้ พี วี พี จริงๆมันอาจจะแบบแพ้ทางหลายดาบอยู่นะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นส่วนบุคคลนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่เพิ่มการพูดอะไรมากนะครับเดี๋ยวจะไปล่าค่าหัวเลยไปนะครับไปเลย
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยโอเค มาหนุ่มคนนี้เอ้ย เอาว่ะสไปกี้ไฮเดนเอาสวนว่ะมาเลยกลางพายุไปแล้วก็ขึ้น โอ้ยสองเอ้ยโดนโดนสอง skill เลยครับทุกคนเออสอง skill สอง skill เว้ยเอ้ยผลพิษผลพิษจากไหนมงมงไม่โดนมงไม่โดนมงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยใครน่ะมาไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขัดไว้ดิพี่ขัดไว้โอ้โหเอาตายเขาติดพิษตายแล้วใคร
เอาพี่ตาย
ไม่ไม่ไม่คนคนนั้นตายอ๋อไอ้นี่ผลพิษเหรอผลพิษเข้ามายุ่งเหรอหรือยังไงนี่มันอุตส่าห์เนียนเนียนเหรอเนียนเหรอเรียบร้อยโอ้โหยอม
เอ้า
reset ยอมมอบให้เลย เฮ้ยเซิร์ฟนี้บวกว่ะเฮ้ยพีเอาว่ะโคตรมันเย็ดเคบวกกันเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะป่ะ
พี่ พี่ไม่รู้ผมเขามีมีตัวมาเปิดเลย มันต้อนรับเลยพี่
มียินดีต้อนรับเลยว่ะ เอาดีเราเข้าร่วมสงคราม
ไม่พี่พี่มันเปิดผมแล้วพี่
เฮ้ยพีพี่โดนแช่โอ้โหเอาว่ะ
พี่พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมผมโดนพี่
นั่นนะ เปิดปิดเคนดักไว้ครับบอกให้เอายังไงจังหวะนี้
ผมเบิ้ลนะพี่ พี่ผมเอาตัวนี้ก่อนนะ โอ้ย ป๊อปน้อยกว่ามันด้วย โอ้ย
โอ้ยพี่โดนแช่อีกแล้ว
พี่จะตายแล้ว
โอ้โหเล่นเล่นเล่นโพเล่นโพ นี่ไงนี่ไง หลบเหรอหลบเหรอทำไมคนเล่นผลน้ำแข็งเยอะจังวะ คนเล่นผลน้ำแข็งโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ยกูลงพื้นไม่ได้เลย
พี่ไม่ตายวะ
เอาเอาเอา เอาพลาดพลาดเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย ปึ้งเอ้ยไม่โดน
พี่หมาย พี่ผมจะตาย
พี่พี่โจ้ก่อนเดี๋ยวพี่พี่เอาคนนี้ก่อนเขาหนีไปแล้ว
เกือบตาย
เขา <laughs> หนีไปแล้ว หนีไปแล้วยายอย่าเพิ่งหนีมานี่ก่อน
ไอ้
เฮ้ยมานี่ จังจังหวะนี้ต้องต้องต้องโอ้โหไม่โดน
จ่อยน้องบูซี่
ไม่บูซี่อ่ะเดี๋ยวอยู่ไหนวะโอ้โหไปนู่นแล้วไม่โดนอ่ะแม่งระยะไม่เป็นใจให้เลย Thunderclap เรียบร้อยตายโอเค อะไรนะอุ้ยเอาว่ะ มีใครต่อใครบ้างวะเนี่ยไอ้เชี่ยงงไปหมดละ อะไรมันเยอะแยะตะแปะขายไก่อย่างนี้ โอ้โหไอพี่มาสเปนโบดีกว่าเว้ยสเปนโบบอกเหงาแล้วไม่มีคนหนึ่งหนึ่งได้ได้เลยจัดให้เดี๋ยวเรามาหนึ่งหนึ่งกับนายเอง อ่าเปิดไปเคสหลบจังหวะนี้เอ้ยมีคนมาแจมอีกแล้วยังไงไอคนคนเดิมเลยพี่ก็มาแจม เออพี่สกัดกั้นไว้ก่อนสกัดดาวรุ่งไว้พี่จะโดน พี่เกือบโดน
โอ้โดนสอง
เอ้ยพอเอ้ยเผาไซบอกว่ะเอาว่ะเผาไซบอกโอเค
พี่พี่ โดนหมีเป็นหมีโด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 นหมี
เผาไซบอกเหรอเอ้ยไม่ล็อกไม่โดนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ปาพายุไปเออโดน เข้าดีจังหวะนี้ซ้ำเลยปาบอลไม่ทรงไม่สนแล้วเผาไซบอกเหรอจ๊ะ เผาไซบอกเหรอเผาไซบอกเหรอเรา ไม่มี skill เผาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อุ้ยอุ้ยขอโทษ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 เว้ยขอโทษเว้ย ขอโทษด้วยเผาไซบอกเหรอโอเคเรียบร้อย ไซบอกติดใจโอเคหมุงเสยจังหวะนี้ หลบออกมาหลบออกมาปึ๊บแล้วก็ดูด อ่าแรกๆกันไปครับแล้วก็ปาพายุไปไม่โดน ปึ้งเอ้าปาบอลคนละทางอย่างนี้ก็เสร็จดีแล้วก็มีโอกาสรอดอยู่เฮ้ยยายายา เฮ้ยมันมีคนรัดใครวะเนี่ยโอเคโอเคสู้ต่อสู้ต่ออ่าโอเคโอเคเขา
เออ
จิตใจเขาเปรียบเสมือนหุ่นยนต์โอ้ยโอเคจังหวะนี้โดน combo เต็มไปหนึ่งที เออพี่พี่ขัดไว้ดิเอ้ยนี่แหละมันรัดพี่ฆ่ามัน พี่ฆ่ามันเลยมันรัดพี่ เรียบร้อยโอเค อย่านักสู้จริงๆนายเนี่ย
นั่นมันช่างสู้ซะเหลือเกินพี่ชิโร่มันหนีเข้าในนั้นมาพี่
เอ้ยเรียบร้อยเจ็บเจ็บ
กด วี ค้างไว้แน่เลย ชึบ
เฮ้ยไม่โอ้โหโอเคเส้นไม่โดนเว้ย
ไม่ใช่หรอ
พอหน้าเคนค้างเส้นผ่านไปอย่างเงี้ยไม่โดนปึ๊บเรียบร้อยโอเค ตอนนี้เขาเล่นอะไรวะเล่นซูชิตะปะวะ
อืม
ฟิว เอ้า ถ่ายทอดวิชายุทธสามดาบ พิวเสย โดนอีกนิดนึง
ทำคอมโบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว
ปึ๊บ ไม่มีโซ โอเคไม่เป็นไร ปึ๊บเฮ้ยโดนป้าบเรียบร้อยโอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับก็สามดาบนะครับนะโดนบัฟมาใหม่นะครับนะก็รู้สึกว่ามันถามว่ามันแรงขึ้นไหมผมว่ารู้สึกเออแรงขึ้นนิดนึงนะครับนะเพราะว่า
นี้
skill X โดนทีนี่ก็เจ็บอะนะครับนะใครที่แบบเผลอไปโดนแล้วแบบแบบปิดเขตไม่ได้ก็เจ็บอะนะครับเจอพายุสามดาบเข้าไปแล้วก็โดนต่ออีกนะครับก็ ประมาณสาม skill ผมลองใส่นะประมาณอ่า X นะครับนะ X พายุเฮอริเคนนะครับแล้วก็ Z นะครับแล้วก็ skill C หม่งไอ superhuman นะครับก็รวมๆก็ได้ แปดพันห้าร้อย นะครับถือว่าอุ้ยแรงนะแรงมากนะครับผมก็เดี๋ยวมีประมาณนี้นะครับเป็นไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะขอบคุณมากๆครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม